เฮ้ย นั่นมันใครวะ
นั่นมันพวกนางทิพย์นี่หว่า
เฮ้ย พี่ทิพย์มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอก็พวกเราฝังกับมือนี่หว่า
ใช่พี่
เฮ้ยมันมาได้ไงวะ เฮ้ยไม่ได้การแล้วไปบอกพี่ชัยไป
ไปพี่
ไอ้ชัย
ครับพ่อ
พ่อว่า แกน่าจะหางานหาการทำซะหน่อยนะไม่ใช่ลอยชายไปลอยชายมาจีบผู้หญิงคนนู้นจีบผู้หญิงคนนี้ ฮะมันจะไม่ได้เรื่องอะนะ
ผมก็จะเป็นกำลังใจให้พ่อสมัครกำนันไงครับ แล้วผมก็จะสมัครผู้ใหญ่บ้านแบบพ่อไงครับ
มันก็ดีหรอกแต่ว่าการที่มึงจะสมัครผู้ใหญ่บ้านมึงต้องทำงานให้ประชาชนเห็นผลงานก่อน ใช่ไหมไม่ใช่เอาบารมีของพ่อเนี่ยไปเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ดีหรอกรู้เปล่า
เดี๋ยวมันก็มีเองครับพ่อ
พี่ชัยใช่ใช่อุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ ก็คือก็หอไปมีเรื่องมาหรือเปล่า
ไม่มีอะไรจับพ่อผู้ใหญ่
เฮ้ยอย่าให้มีเรื่องมีราวอะไรต่างๆนะ
ไม่มีครับพ่อไม่มี
ฮะถ้ามีเรื่องข้าเอาตายนะอย่าใช่นะดูแลบ้านให้ดีพ่อจะไปวัดหา
ครับ
หลวงพ่อหน่อย
ครับพ่อ
เข้าใจไหม
ตามสบายเลยพ่อตามสบายเลยตามสบายเลยพ่อ อะไรมึงวะ
ผีพี่
ผีอะไรของมึง
ผีทิพย์ที่เราไปฝังกันไง
พวกมึงสองคนตาฝาดหรือเปล่าก็เมื่อเราสามคนนะไปฝังมากับมือนุ้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ยมันตายแล้วพี่
หรือว่ามันจะเป็นผี ผีอะไรของมึงแล้ว ถ้าผีพี่จริงในโลกนะเว้ย อย่างนี้มันต้องพิสูจน์กันหน่อยนะเว้ย เดี๋ยวข้าจะลองไปดูบ้านไอ้ทิพย์เองว่ามันมีอะไรไหม
ใช่อะไรดูดิทิพย์
ไหนวะ
นู่นไงพี่
ไหนมึง
นี่ทิพย์ไงพี่
กูยังไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไงนั่งหันหลังไว้เงี้ยพี่
ไม่เห็นมีเลยมึงตาฝาดเปล่าวะ
นู่นหันหลังมันไงพี่
มึงเห็นไหม
นั่งอยู่นั่นไงพี่
ทำไมกูไม่เห็นวะ
พี่หันไปแล้วพี่
เฮ้ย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  ผี
ไปพี่
ไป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  เฮ้ยไม่ได้นะเว้ย ว่ามันผีแน่นอนเลยอ่ะ ดูแววตาที่มองกูดิ
นั่นน่ะสิพี่มันจ้องมองเราเหมือนอยากจะฆ่าพวกเรางั้นน่ะพี่
ไม่จัดการแล้วพี่เราต้องจัดการพวกมันก่อน
นั่นน่ะสิก่อนที่มันจะจัดการกับพวกเราพี่
เฮ้ยเอางี้มึงสองคนน่ะไปเตรียมของให้พร้อมนะเว้ยคืนนี้ เดี๋ยวกูจะไปดูที่หลุมศพมันเอง ถ้ามีศพจริงนะเว้ย กูจะเผามันเองด้วยกับมือกูเนี่ยแหละ
ทำไงดีล่ะ เราจะบอกกับตินว่ายังไง ว่าทิพย์อะไม่ใช่คน
เราก็ชวนพวกเขาไปทำบุญที่วัด แต่ถ้าทิพย์ไม่ไป เราก็บอกตินว่าทิพย์เป็นอะไรก็สิ้นเรื่อง ฉันจะเป็นคนชวนทิพย์กับตินเอง ถ้าสุชวนเดี๋ยวจะมีปัญหา
งั้น ตกลงเอาตามนี้นะ
โอเค
มาเลยพี่ ว่าเนี่ยแถวๆเนี้ยพี่ จำไม่ได้อะมัน ยามันขึ้นเหมือนกันหมดเลยพี่
น่าอยู่แถวเนี้ย
ถ้ามันอยู่แถวนี้นะไอ้อาร์ตนะมึงขุดเลย
จะดีอะพี่
หรือว่ามึงจะให้กูถีบลงหลุมไป ขุดดิ ออกแรงเลยดิวะ
ได้พี่
ไอโอมึงช่วยมันทีดิวะ ขุดกูหยอกกระยาชิบหายเลยวะ
ได้พี่
เร็วดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรของมึงวะไอ้อาร์ต
นี่ไงพี่ไอ้ทิพย์อะพี่
ไหน
ดูดิเนี่ยพี่
โอ้ว่าไม่ใช่นะเว้ย
ใช่พี่
ใช่พี่ มึงลองคุยดิไอ้โอมึงคุยมาดูดิ
เฮ้ยเอาไงดีอะพี่ เฮ้ย
ไอ้โอ
พี่
มึงเอาน้ำมันราดมันเลย
เฮ้ยเร็วสิเร็ว เฮ้ย
นี่เหรอพี่
หรือว่ามึงให้กูเผามึงฮะ
เฮ้ยเร็วสิ
เร็วดิวะ ราดดิวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ช่วยผมด้วยไอ้
เฮ้ยพี่ โอ้ปล่อยมันเลยพี่เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย